สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะ บทละครเรื่องรามเกียรติ์จะเปิดเรื่องมาด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายดั้นค่ะ ลักษณะการแต่งนะคะ แต่งเป็นกลอนบทละคร กลอนบทละครเนี่ยก็จะเหมือนกับกลอน8เลยค่ะนักเรียน ลักษณะกลอนเนี่ยก็คือจะแต่งขึ้นสำหรับการแสดงกิริยาอาการ ความรู้สึกนึกคิด มีบทเจรจา เวลาอ่านเราจะรู้เลยว่าตัวละครเขากำลังทำท่าทางทำอารมณ์อย่างไรนะคะ แต่ละวรรคเนี่ยก็จะคล้ายกับกลอนสุภาพ คือมีวรรคละ 6-7 คำ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะ กลอนบทละครนะคะ นักเรียนจะมีคำขึ้นต้นอยู่ 3 คำคือ เมื่อนั้น บัดนั้น และมาจะกล่าวบทไปนะคะ เมื่อนั้นจะใช้กับตัวละครผู้มียศสูง อย่างเช่น พระราม พระนารายณ์ พระอิศวร พวกเทวดา ตัวละครที่เป็นตัวเอก เป็นตัวเจ้านายใช้เมื่อนั้นค่ะ บัดนั้นจะใช้กับตัวละครผู้น้อย ตัวละครที่เป็นยักษ์นะคะ เป็นยักษ์ต่ำต้อย อะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวผู้น้อยใช้บัดนั้น อย่างนนทกก็จะใช้บัดนั้น ส่วนคำว่ามาจะกล่าวบทไป เราจะใช้เมื่อขึ้นต้นสำหรับการขึ้นต้นเรื่องเท่านั้นค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ จุดจุดจุดนนทกผู้มีอัจฉาสัยน้อมเสียรบังคมแล้วทูลไปจะขอพรเจ้าไตรโลกา นักเรียนคิดว่าเราต้องเติมคำว่าอะไรคะ เมื่อนั้นบัดนั้นหรือว่ามาจะกล่าวบทไป เติม บัดนั้นค่ะ นะคะนักเรียน ต่อไปคำกลอน คำกลอนคืออะไรนะคะ เมื่อกี้เราเห็นตัวอย่างของกลอนบทละครแล้ว กลอนบทละครเวลาเขานับจำนวนเขาจะนับเป็นคำกลอนค่ะนักเรียน นับ2วรรคเป็น1คำกลอน 2คำกลอนเป็น1บท ดูตัวอย่างนะคะ มาจะกล่าวบทไปวรรคที่1 ถึงนนทกน้ำใจกล้าหาญวรรคที่2 เห็นไหมคะ บรรทัดนี้นับเป็น1คำกลอนค่ะ ตั้งแต่พระสยมภูวยาน ประทานให้ล้างเท้าเทวดา บรรทัดนี้ก็นับเป็น1คำกลอน เพราะฉะนั้นคุณครูยกตัวอย่างมา อันนี้คือมีกี่คำกลอนคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนมี2คำกลอนนะคะ 2คำกลอนก็นับเป็น1บทค่ะนักเรียน โอเคนะคะ ไปต่อ ทีนี้พอเวลาเราดูตัวบทนะคะ ตอนนี้นักเรียนยังไม่มีหนังสือไม่เป็นไร พอเป็นหลังคำกลอนเนี่ย เขาจะมีคำที่เขียนไว้ข้างล่างว่า 4 คำเสมอ หรือ 6 คำโอด ไอ้ 4 คำ 6 คำเนี่ยคือจำนวนคำกลอนที่เรานับเป็นวรรคซ้ายขวาเมื่อกี้ค่ะ ว่าในแต่ละตอนเนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะคะ ส่วนเสมอกับโอดเนี่ยเป็นทำนองเพลงหน้าพาทย์ที่ดนตรีปี่พาทย์เขาจะตีแล้วให้ตัวละครเดินหรือเหาะหรือลำอย่างเงี้ยค่ะประกอบการแสดงเนาะมันคือการแสดงละครรำนั่นเองนะคะเพลงประกอบการละครเพลงประกอบการเคลื่อนไหวของตัวละครเรียกว่าเพลงหน้าพาทย์ค่ะคือเวลาตัวละครเดินเขาจะตีเพลงหน้าพาทย์จะอย่างนี้นะคะ ต่อไปคุกพาทย์นะคะคุกพาทย์ก็เป็นทำนองเพลงนะคะใช้ตีประกอบตอนที่เนื้อเรื่องเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศต่อสู้สู้รบกันนั่นเองนะคะ รำตามบทคำว่ารำตามบทนะคะคือร่ายเป็นทำนองเพลงขับร้องที่ผู้ขับร้องเนี่ยจะขับให้ตัวละครเนี่ยรำตามบท มาดูนะคะเมื่อจบเรื่องนะคะทรงพระราชนิพนธ์โคลงกระทู้หนึ่งบทเพื่อบอกวัตถุประสงค์ในการแต่งและต่อด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทเพื่อบอกระยะเวลาเมื่อเริ่มพระราชนิพนธ์ ความแตกต่างของโคลงกระทู้กับโคลงสี่สุภาพมาดูพร้อมกันเลยค่ะถ้าเป็นโคลงกระทู้นะคะจะต้องแต่งตามกระทู้ที่กำหนดซึ่งวางไว้ต้นบาททุกบาทแล้วจึงแต่งขยายความนี่ค่ะโคลงกระทู้จบบริบูรณ์ เห็นไหม เป็นโคลงกระทู้มีการกำหนด จบบริบูรณ์จบคือจบอะไรล่ะจบเรื่องราเมศล้างอสูรพงศ์ จบเรื่องพระรามล้างอสูร บพิตรธรรมทรงแต่งไว้พระเจ้าอยู่หัวทรงแต่งไว้ริร่ำพร่ำประสงค์สมโภชพระนาบูรบำเรอรมไทยอ่านร้องรำเกษมอันนี้ลักษณะของโคลงกระทู้นะคะทุกต้นบาทเนี่ยจะวางคำเอาไว้แล้วก็แต่งขยายความ ต่อไปโคลงสี่สุภาพโคลงสี่สุภาพให้นักเรียนจำตรงนี้เลยเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นลือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือโคลงสี่สุภาพนะคะโดยทั่วๆไปคล้ายๆโคลงกระทู้เลยแต่เราจะไม่กำหนดคำต้นบาทเราจะมาดูตรงที่ว่ามีคำเอกก็คือคำที่มีไม้เอกทั้งหมด7คำ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 แล้วก็ 7 นะคะแล้วก็มีคำโท4คำ 1 2 3 และ 4 นั่นเองนี่คือลักษณะของโคลงสี่สุภาพค่ะนักเรียน วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ